ออกนะตำแจ่วเนาะปลาเน่นอันนี้มักจุกนะแซ่บเลยเนาะขายเป็นโตวะเนี่ยนะตอนนี้จะเป็นบรรยากาศตลาดแลงเนาะอยู่ใจกลางเมืองใหม่แขวงผ้งสาลีเนาะเพิ่นก็จะจัดตลาดสดเนาะอยู่ในทุกๆมื้อเลยนะซึ่งว่าอยู่อ่าตอนหน้านี้จะเป็นตลาดเนาะตลาดประจำเมืองเนาะทางใหม่มันก็จะขายเป็นเครื่องของเครื่องใช้หรือว่าเสื้อผ้าอย่างต่างๆเนาะแต่ว่าตอนแลงประมาณ สี่ห้า โมงเนาะมันก็จะพากันมาขายเป็นอาหารเนาะการกินเนาะจะเป็นเอ่อผักสดนะตัวนี้เอออันนี้มันอืมผักยังเนาะเนี่ยเนาะอืมเอาไปตำแจ่วป่ะเนาะเนาะแซ่บเนาะเออมีผักสดนะผู้สาวก็มาตลาดนะขายมัดเท่าได้วันนี้อันนี้เป็นเอิ้นผักยังเนี่ย
สองพัน ผักกันจอง
โอ้การจอกนะตำแจ่วเนาะ
แม่นแล้ว
อืมนะผู้สาวเอาตลาดไปเฮ็ดหยังกินผู้สาว
เอาไปอัน
<laughs> ตำแจ่วอ่ะเป็นลวกตำแจ่วอ่ะอ่าเนี่ยนะผักก้านจอกนะมันจะมีผักกูดมีอย่างเลยเนาะอันนี้สดๆเลยอ่านี่นี่ใช่อันนี้เป็นข้าวต้มป่ะนะ <laughs> ข้าวต้มนะมีเด็กน้อยมานั่งกินนะอ่าอันนี้มะพร้าวนะมะพร้าวห้าวหอมบัวด้วยนะอ่านี่พืชผักนะผักผักบงนะผักบงมีผักกาดนะอ่ากะหล่ำปีก็มีนะมีมักแตงผักกาดโอ้ไปคั่วนะนะแซ่บนะไปแกงนะคั่วหรือว่าแกงมะกาดอ่าแล้วจะมีผักเนาะพืชผักสดนะมักไม้ได้นะในมักไม้
ผู้ใดได้ไก่ของเพื่อน นะ
นะจะมีมักแอปเปิลนะ
มักแอปเปิล
แอปเปิลนะมังกรเออนะอ่า
ส่งเบอร์หูถึงคนสามโลพุ่นเนาะ
อืม
มาตั้งตัวเอาว่าเอาหูใบหนึงไปลบหนีก็บ่ยอมเอา
อันนี้ป่าเนาะเนี่ยนะอ๋อปลาดุกปลาดุกพันนะมีปลานิลแดงปลานิลยังบ่ตายนะสดๆเลยอยู่นี่มีมากไม้นะมากละแซงมากมังกรนะนะแอปเปิลมะเคียงก็มีนะเคียง พืชผักหลายอยู่เนาะ
กินน้ำไม่ได้บ่
มักไม้เด้อเราเบิ่งกันเด้ออันนี้มากยังเนี่ย
มาจุบ
ฮะ
มาจุบ
มักจุกบ่เออมักจุกเนาะนี่นะขายเป็นโลโลเท่าได้เนี่ย
โลสามสิบ
โลสามสิบเอ่อมักจุกนะ
เจ้า เอาบ่บานได้
อืมเลยเอาเอาโลหนึ่ง
สวยเลยเนาะ เงินเดือนไหม
อันนี้มักจุกนะโลสามสิบนะมาแต่ไส้เนี่ย
เลยเลย มาที่เวียดเลย
แต่เวียดเนาะเวียดนามเนาะเออเพราะว่าเมืองนี้จะมีชายแดนติดกับเวียดนามเนาะ
เออ ไปเช้าชินหมูป่าบ่
นี่นะฮอตบอลโล
โลสอง
โลสองเท่าได้อัน
สามสิบห้า
สามสิบห้าโอเคเดี๋ยวมาจ่ายเงินนะหลอกกันได้
มาปนี้เปล่าบ่
อ่าบ่ได้แล้วเข้าใจเนาะมักจุกเนาะเอิ้นมักจุกมาแต่เวียดนามเนาะน่าจะส้มหวานเนาะอืม
ส้มนะ
อันนี้ผักบงผักบง <laughs> เออมีมักขกเลยนะมักขกเลยอ้าวอันนี้นะมีพืชผักเนาะพืชผักแบบธรรมชาติเนาะเพิ่นปลูกเอาอันนี้เนาะอ๋อมีมีนั่งเลยเนาะนั่งยำอันนี้ย่างปลาเนาะปลาแห้งเนาะนี่อ๋ออ่าอืมอาหารแบบกินแบบบ้านๆเนาะมีข้าวมีหยังโอ้อ้อยดำเนาะขายอ้อยดำเลยเนาะ <laughs> แบบดีอ้อยดำมีป่าเดี๋ยวว่าน่ะนี่นะโอ้นี่นะป่าธรรมชาติเนาะ
เอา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 เหล็กเอากี่กล่อง
ป่าน้อยเนาะป่าธรรมชาติ
ปักไปวิ่ง
อืม
อันนี้แบบ
โอ้มีมักแคนเนี่ยบ่เนี่ย
อัน
อ่าอันนี้มักแคนเนาะอ่ามักแคนเนาะทางเหนือมีหลายเนาะมักแคนเนาะใส่ออลามเนาะอืมก็จะมีค่ายพวกพืชผักเนาะอาจจะมีอาหารด้วยเนาะเดี๋ยวสิพาย่างไปเลาะเบิงอาหารยามแลงนี่เนาะว่าเพิ่นจะมีหยังมาขายด้วยเนาะ
บ่มีบ่มีมังนาว
อ๋อมีหมึกจืดเนาะจืดฮอทดอกเนาะนี่นะนะฮอทดอกอันนี้ยังมีน้ำว่านปะเนี่ย อันนี้น้ำหวานเนาะอ๋อแต่แซ่บเลยเนาะมีน้ำหวานมีงุ่นแดอันนี้มันยังแซนด์วิชเนาะอืมอ่าอาหารแบบเบาๆนะสามารถมาซื้อกินแบบเบาๆมันจะค่ายไก่เลยนะอันนี้อันนี้ไก่ไก่ลาดวันนี้เนาะอ่านะใส่อย่างมาใหญ่ๆเลยเนาะเนี่ยไก่ลาดเนาะมันจะมีปิ้งอยู่ในปิ้งเอ็นนะเนาะสิ้นงัวเนาะเนี่ยแซ่บเลยเนาะปิ้งเอ็น
แม่เมื่อแม่
ปิ้งเอ็นเนาะแต่แซ่บ
เอาเมื่อได้มามันก็ได้ยัง
ขายปิ้งก็ได้นะ
วิ่งสองพัน
ปิ้งสองพันกีบเนาะอืมเนี่ยนะหอมๆนะแต่แซ่บเลยเนาะมันก็จะมีผักมีอย่างเนาะมีแจ่วเนาะอาหารการกินอันนี้ไส้อั่วเนาะไส้อั่วหมูมีปิ้งนะปิ้งซี้นหมูปิ้งปลาเนาะมีอันนั้นนะคะน้าแปรนะ <laughs> อ่า
แม่บอกพ่อสีตัวเธอขายใส่บ่าว
อ่าในไก่เนาะนี่เนาะ ไก่ลาด
ไก่ดาด
ขายเป็นโตปะเนี่ย
ขายเป็นโล
โตเป็นโลอ่ะโลเท่าไหร่นะขาย
โลละแสน
เป็นโลละแสนอ่า <laughs> นี่นะไก่แลนไก่ลาดไก่ลาด
เออไก่ดาดไก่เดี้ยงอัน
ไก่เลี้ยงนี่นะอันนี้ไส้อั่วหมูอ่ามีปิ้งเนาะปิ้งนางหมูเนาะนี่เนาะอ้าวแซ่บเลยเนาะปิ้งร้อนๆสดๆนี่เลยไก่อันนี้น้ำบ้านเนาะ
บ้านเขาโค
ไก่น้ำบ้านห้องเท่าไรเนี่ย
ต้องห้าพัน
ต้องห้าพันอ่านี่นะน้ำบ้านข้าวรอบสองเนาะแต่แซ่บเลยเนาะนี่นะมีหลายๆเนาะมียำจีนมีหยังเนาะแล้วก็จะประมาณนี้เนาะตลาดแลงนะจะมีตลาดแลงเนาะอยู่จุดใจกลางตัวเมืองแห่งนี้เนาะอือฮึแล้วก็จะมีสิ้นป่าอาหารเนาะอาหารการกินหลายอยู่เนาะก็สามารถมาเลาะเนาะมาเลาะแล้วมาซื้อมาซิมอาหารเมืองใหม่เนาะอยู่ที่แขวงผงสาลีนี่ได้เนาะส่วนเมืองนี้จะอยู่ติดกับเอ่อชายแดนลาวเวียดนามเนาะเราออกจากเมืองนี้ไปที่ชายแดนหั้นก็บ่ได้ไกลเนาะ นี่นะก็จะปามานี่เนาะตลาดแลงอยู่ใจกลางเมืองใหม่แขวงผงสาลีนี่นะก็จะมีอาหารการกินหลากหลายอยู่เนาะเพราะว่าจะเป็นพืชผักซีนป่าอาหารอื่นๆเองเนาะก็สามารถมาเลาะซื้อกินได้เนาะตอนแรกเนาะมันก็จะมาเปิดขายประมาณอ่าสี่ห้าโมงเนาะแถวนี้ก็จะเป็นแถวย่านจุดใจกลางตัวเมืองนี่เนาะอยู่ตอนหน้าก็จะเป็นโรงแรมเนาะซึ่งมา Pailinsai ก็มาพักอยู่นี่เนาะคืนหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบเนาะจะมีแอร์นำนะก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่จุดใจกลางตัวเมืองนี่ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้นะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี